นี่คุณนายนกนะคะ เจ้าของร้านครัวดอกไม้ป่า ถนนราชมันคาหลังโรงแรมเวลใกล้องค์พระปฐมเจดีย์เมนูต่อไปนี้นะคะ คือสามชั้นจิ้มแจ่วปลาร้า
ค่ะ
ค่ะกำลังทอดสามชั้นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อินเสิร์ตเลยค่ะตะกล้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา นะคะต้องไฟแรงใช่ไหมลูก
ถ้าไม่แรงเดี๋ยวจะอมน้ำมัน
อาจจะอมน้ำมันนะคะ แล้วสามชั้นนี้เราจะต้องเอาไปต้มไปอะไรก่อนไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะหมักสามเกลอค่ะ
อ๋อหมักสามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ คุณผู้ชมขาบดแล้วก็หมักไว้นานไหมคะ
ก็ข้ามคืนหนึ่ง
ข้ามคืนค่ะ หมักแล้วเราก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ
ค่ะ
ก่อนทอดเราต้องออกจากตู้เย็นก่อนกี่ชั่วโมง
จะ เอาออกมาก็ทอดได้
ไม่มันจะกระเด็นอ๋อไม่กระเด็นเหรอคะ
ไม่ค่ะ เราเอาไปทาแป้งหน่อย
อ๋อใช้แป้งอะไรทาคะ
ใช้แป้งกรอบนี่แหละค่ะ
น้ำมันที่ทอดคือน้ำมันอะไรคะ
น้ำมันพืชค่ะ
ใช้น้ำมันพืชทอดนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาไฟแรงๆเพราะว่าไม่ไฟแรงมันจะอมน้ำมันนะคะแล้วนั่นนี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือมี หัวหอมกระเทียมพริกกระชาย ไปคั่วคั่วแล้วก็มาตำค่ะตำแล้วก็ใส่น้ำมะขาม
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวน้ำปลาร้า อันนี้พี่ใส่ชูรสตามชอบใจ
อันนี้กินได้เลยคือสำหรับมาจิ้ม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาดิฉันชอบกินนะคะใส่อันนี้เยอะๆใส่อันนี้เยอะๆค่ะ
<laughs>
แล้วก็ปลาร้าเดี๋ยวเราก็เอาไอ้นี่เลยนี่อันนี้เลยนัวลืมเมียนี่ให้พี่เขาใส่เลย นี่ค่ะ
ผักชีฝรั่งหั่นเล็ก
ปลาร้าดีคักนัวลืมเมียสูตรนัวลืมเมียอ่ะคุณพี่ใส่เท่าไหร่คะ
ๆอ่า
เพราะว่าปลาร้าเจ้านี้เขาหอมค่ะคุณผู้ชมนี่ทอดเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมอาหารสิจ๊ะ หั่นให้แม่กินเลย
หั่นเขียงนู้นเลยเขียงนู้น ไม่ลบหน่อย
อันนี้นะคะอาตะกล้องมานี่เลยค่ะอันนี้คืออะไรนะคะ คุณพี่ขา
อันนี้แจ่วปลาร้าค่ะ
แจ่วปลาร้านะคะ เมื่อกี้เราใส่ปลาร้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
สูตรนัวลืมเมียฝาเขียวนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมขา นะอันนี้ไปทำขายก็ได้นะคะทำกินก็อร่อยทำขายก็รวยค่ะ
อันนี้อร่อย
แล้วก็สูตรนี้แบบถ้าเกิดว่าสมมุติว่าทำให้ผัวกินนะคะ หรือว่าผู้หญิงที่แบบว่าเป็นเมียน้อยเขานะไปทำให้ผู้ชายกินเขาจะนัวเราจะลืมเมียเขาเลย
มาใส่มา ใส่ผักชีฝรั่งลงไปหน่อย
นี่ใส่ผักชีฝรั่งนะคะแล้วฉันชอบกินเผ็ดอ่ะ
อืม ตอนนี้เผ็ดแล้วค่ะ
เผ็ดแล้วเหรอคะมีช้อนให้ชิมไหม แม่เอาช้อนใหม่เอาช้อนใหม่
มามามา นี่นี่นี่
เอาช้อนใหม่เลยค่ะนี่ชิมเลยค่ะ
เอาเปรี้ยวอีกไหม
แซ่บ
เอาเปรี้ยวอีกไหม
พอแล้ว
พอแล้วนะ
อร่อยเลยอร่อยมากโอ้ย
<laughs> ใส่ชูรสเยอะเลยอร่อย
ไม่ใช่มันอร่อยที่ปลาร้าแล้ว มันอร่อยที่ปลาร้านี่จ้า
<laughs> อ่า
นี่ปลาร้าดีค่ะนะคะ 3 ขวดร้อย400 ml 35 บาท 3 ขวดร้อย250 ml 18 บาท ใครที่อยากอร่อยอยากแซ่บแบบนี้สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ดีคักโปรดักแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ Line แอดดีคักอยากจะรวยเหมือนพระเอกออฟชนะพลตอนนี้รวยเป็นร้อยล้านเพราะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของปลาร้าดีคักนะคะ
เล็ก ตำแบบ ตำนัว ตำแบบ
ก็ไปสมัครได้เลยที่ Line แอดดีคักและเพจ
ที่ตำให้เขาอะ
Facebook ดีคักโปรดักนะคะ
เร็ว
คุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ตำเลยตำเตรียมเครื่องเดี๋ยวเขาจะให้ดูตอนตำ
นะคะ นี่ดูสิคะ insert เลยตะกร้องหูยน้ำลายสอไปไปไปกินไปกินไปกิน
อุ้ย
มีข้าวเหนียวไหม
ไม่มีค่ะ มา
แม่ขาดเสื้ออีกสองตัว
มา
สวัสดีค่ะแม่ เออนี่น้องสาวใช่ไหม
สาว
นี่เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวมาเอาให้เดี๋ยวถ่ายแป๊บนึง
โอ้ยรองเท้าหมอสุรินทร์ใช่ไหมคะแม่
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห วันนี้คุณนายนกเสิร์ฟเองเลยนะคะ คุณนายนกเสิร์ฟเองเลยเมื่อกี้ได้ชิมแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่หมูสามชั้นเขาโอ้โหน่ากินมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวนี่ น่ากินมากๆเลยนี่ค่ะแล้วเราก็ นี่เรียกว่าอะไรนะพี่
แจ่วปลาร้าค่ะ
แจ่วปลาร้ารีคัก เนี่ยคุณผู้ชมหมูอะ พี่ชิมดูเนี่ยอร่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
นิดนึง
ไม่เป็นไร
นิดนึงเดี๋ยวเราหาว่าฉันตอแหล ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ปกติคุณแม่เนี่ยเป็นคนไม่กินปลาร้านะคะแต่พอมากินปลาร้าของดีคักที่ชิมเลยพี่ อร่อยมากไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ทำไมพี่ ปลาร้าเขาอร่อยมาก
อร่อยจริง
แล้วหมูกรอบนี่นะโอ้โห นี่เดี๋ยวฉันจะขโมยสูตรไปใช้ที่ร้านอีกกัน
อันนี้ทอดใหม่ๆอร่อย
มันนุ่มอ่ะ อร่อยมาก คุณผู้ชมอร่อยมากอร่อยมากปลาร้านี่นะแล้วมีข้าวเหนียวร้อนๆนะโอ้โห จะข้าวสวยก็ได้เนี่ย นี่คุณผู้ชมกับข้าวสวยก็ได้ พี่ช่วยบอกหน่อยว่าปลาร้านี่เป็นยังไง
ปลาร้านี่นัวจริงๆค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยกว่ายี่ห้อที่ใช้อยู่ดั้งเดิมเลยค่ะ
วันนี้มีเอามาฝากพี่6 ขวด
ค่ะถ้าหมดแล้วก็ต้องซื้อยี่ห้อนี้แล้วค่ะ
เมื่อกี้เราใช้สูตรนัวลืมเมียนะปลาเขียว
ใช่ค่ะ
อร่อยจริงๆนะพี่ไม่เหม็นเลย
อืมอร่อย
จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าพี่นกเนี่ยเป็น วิทยากรหรือว่ากูรูที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเก่งที่สุดในโลกคนไทยที่ดูแม่อยู่ทั่วโลกหรือว่าคนไทยที่ตกงานตอนนี้อยากจะทำอาหารขายเนี่ยอันนี้ไปทำขายได้รวยเลยนะ เนี่ย
จิ้มกับข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ
ใช่มีข้าวเหนียวแล้วก็มีหมูทอดเนี่ยขายดีอยู่แล้วแล้วก็มีน้ำจิ้มนี่เขาเรียกอะไรทีนะ
อ่า อันเนี้ยมันเป็นน้ำจิ้มของ อ่า ปลาอะไรนะ ปลาลุยสวน แล้วก็มาดัดแปลงใส่ปลาร้ามาจิ้มกับหมูทอดได้เลย
โอ้ อร่อยมากคุณผู้ชมค่ะนี่ต้องขอบคุณวิทยากรนะคะท่านนี้แหละค่ะจะทำให้พวกคุณรวยเพราะว่าเขาเนี่ยทำมาจนรวยมีเงินเป็นหมื่นล้านนะ มีเงินเป็นหมื่นล้านที่เศรษฐีนีจังหวัดนครปฐมจะบอกคุณผู้ชมรู้ไว้เพราะฉันไปเยี่ยมบ้านพี่เขามาแล้วแล้วก็สูตรต่างๆเพราะฉันเนี่ยไปกินมาทั่วโลกแล้วนะ ฉันต้องขับรถจากกรุงเทพมานครปฐมฉันต้องทิ้งธุรกิจฉันเลยเพราะอะไรเพราะฉันเห็นว่าพี่นกเนี่ยเป็นบุคคลผู้ทรงคุณค่าที่เขาจะเผยสูตรอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ชมเอาไปทำขายก็จะได้รวยเหมือนพี่นกเขาเอาไปทำกินก็จะอร่อยผัวรักผัวหลงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณรวยด้วยเพราะว่าอะไรคุณสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายปลาร้านี่ได้ ไปสมัครกับเขาเลยเขารับสมัครตัวแทนจำหน่ายมีคนเป็นตัวแทนจำหน่ายเกือบล้านรายแล้วทั่วประเทศแล้วเจ้านี้ถูกที่สุดอร่อยที่สุดขายดีที่สุดส่งออกไปทั่วโลกปีหนึ่งเป็นร้อยล้านที่ Facebook ดีครับโปรดักต์ LINE @ดีครับสวัสดีค่ะ
อร่อยอร่อยไม่เหม็นพี่กินได้เลย